ประวัติความเป็นมา สมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยได้ก่อตั้งขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เนื่องจากดอกเตอร์เอกวิทย์ ณ ถลางได้ให้ข้อคิดไว้สามประการ หนึ่ง ขณะนั้นผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษามีจำนวนน้อย สอง ไม่เจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ สาม โรงเรียนประถมศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา อยู่ในสังกัดเดียวกัน คือกรมสามัญศึกษา มีความเหลื่อมล้ำ ด้านศักดิ์ศรีที่มีความไม่เท่าเทียมกัน จึงทำให้เกิดการก่อตั้งชมรมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษา โดยผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาในสมัยนั้น
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้นัดประชุมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาและอนุบาลเกือบทั้งประเทศ จึงก่อให้เกิดการจัดตั้งเป็นชมรม มีการเลือกตั้งได้ดังนี้ ท่านปรีดา จันทรุเบกษา ประธานชมรม ท่านวรณี สุนทรเวช รองประธาน ท่านทับทิม บุญยพัชรินทร์ รองประธาน และคณะกรรมการบริหารอีก สิบสี่ คน และได้จัดทำร่างระเบียบข้อบังคับของชมรม และกรรมการบริหารที่ได้จากการเลือกตั้ง ได้จัดทำร่างระเบียบข้อบังคับฉบับแรก และได้นำร่างดังกล่าวมาหารือกับผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา ประกอบด้วย ท่านเกรียง กีรติกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดอกเตอร์ก่อ สวัสดิพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านสมาน แสงมะลิ อธิบดีกรมสามัญศึกษา ท่านดอกเตอร์สาย ภานุรัตน์ รองอธิบดีกรมสามัญศึกษา ท่านดอกเตอร์เอกวิทย์ ณ ถลาง ผู้อำนวยการกองกลางประถมศึกษา ทุกท่านให้ความเห็นเป็นทำนองเดียวกันว่า เป็นสิ่งที่ดีและพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทุกๆทาง ผ่านความเห็นชอบจากคณะครูใหญ่โรงเรียนในเครือสมาชิกทั้งหมด มีการเลือกตั้งคณะกรรมการตามข้อบังคับสมาคม
ต่อมาสมาชิกมีจำนวนมากขึ้น จึงได้ยื่นขอจัดตั้งเป็นสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้รับอนุญาตจัดตั้งเป็นสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ทำพิธีเปิดป้ายสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบัน สำนักงานสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษา ตั้งอยู่ที่ สองเก้าหนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนราชวินิต ถนนนครราชสีมา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เครื่องหมายสมาคม เป็นพระนามาภิไธยย่อ สธ มีข้อความในแถบเครื่องหมายวงกลม ด้านล่างพระนามาภิไธยย่อ สธ ว่าสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งสมาคมได้ทำหนังสือขอพระราชทาน พระราชานุญาต อัญเชิญพระนามาภิไธย สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สธ เป็นตราของสมาคม และสมาคมได้รับพระราชานุญาต เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชื่อสมาคม สมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย ใช้อักษรย่อ สบปท อี เอส เอ เอ ที สีประจำสมาคม สีม่วง เป็นสีประจำสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย เพราะสีม่วงเป็นสีผสมระหว่างสีแดงและสีน้ำเงิน หมายถึงความกล้าหาญอันพร้อมด้วยความจงรักภักดี
วิสัยทัศน์ของสมาคม สนองแนวพระราชดำริด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มุ่งสร้างผู้บริหารมืออาชีพ เป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวหน้าเทคโนโลยีและการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม ใช้เครือข่ายการศึกษา สนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน
ทำเนียบสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน หนึ่ง นายจำนูน เกียรติมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สอง นางสาววรณี สุนทรเวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สาม คุณหญิงพวงรัตน์ วิเวกานนท์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ นายบัณฑิตพัดเย็น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์ตามข้อบังคับสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการบริหารการประถมศึกษาและการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เพื่อส่งเสริม แลกเปลี่ยนความรู้ และความคิดเห็นทางวิชาการระหว่างสมาชิก สาม เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวทางการศึกษา และกำหนดแนวทางในการดำเนินงานร่วมกัน สี่ เพื่อส่งเสริมความสามัคคีและสวัสดิการของสมาชิก ห้า เพื่อศึกษาค้นคว้าและเผยแพร่ความรู้ทางการประถมศึกษาและการศึกษาขั้นพื้นฐาน หก เพื่อเสนอข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการศึกษาต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เจ็ด เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่นทั้งในและนอกประเทศที่มีวัตถุประสงค์ทางการศึกษาคล้ายคลึงกัน แปด เพื่อส่งเสริมและช่วยเหลือกิจกรรมการกุศลและสาธารณประโยชน์ เก้า การดำเนินงานของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ผลงานของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย โครงการประกาศเกียรติคุณผู้บริหารดีเด่น โครงการทุนการศึกษาพัฒนาชีวิต โครงการดนตรีไทยประถมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โครงการประชุมใหญ่สามัญประจำปี และประชุมทางวิชาการ ได้พิมพ์เอกสารมอบให้กับสมาชิกทุกคน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โครงการผลิตเอกสารทางวิชาการ โครงการจัดงานมุทิตาจิต เนื่องในโอกาสสมาชิกเกษียณอายุราชการ โครงการประชุมสัญจร โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น โครงการพัฒนาครู การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จัดทำคู่มือครูสอนทางไกลผ่านดาวเทียม พัฒนาบุคลากร e-learning อบรมคอมพิวเตอร์ในการพัฒนาบทเรียน e-learning และโครงการอื่นๆ อีกมากมาย จากความร่วมมือ ร่วมใจ มุ่งมั่น และบากบั่นของคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย และมวลสมาชิก เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การศึกษาระดับประถมศึกษา พัฒนารุดหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง